สวัสดีครับผม CM ชยา วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ตำบลห้วยทราย อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพื้นที่นาด้านหน้าท่านเลย มี 1 ล็อก 2 ล็อก 3 ล็อกนะครับ ก็บรรยากาศดีๆ เป็นวิวทุ่งนา แล้วก็วิวภูเขาชัดเจน ด้านหลังพื้นที่จะเป็นคลองส่งน้ำ พื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ 15 ไร่ 1 งาน 82 ตารางวา ต้องการขายยกแปลงอยู่ที่ไร่ละ 1,550,000 บาท ราคาต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรง เอกสารเป็นโฉนดคุดแดง อยู่ในแหล่งชุมชนไม่เปี่ยว พื้นที่ตรงด้านหน้าเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนลาดยาง ไฟฟ้าน้ำพร้อมทุกแปลง และพื้นที่ตรงนี้ห่างทางหลวง 3009 แม่ริมสลวงเพียง 700 เมตรเท่านั้น ห่างโรงเรียนเปรมนานาชาติประมาณ 1 กิโลเมตร ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะครับโซนนี้ ราคายังต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรง ห่างทางหลวง 107 เชียงใหม่ฝาง และตลาดสดเซเว่นเพียง 4 กิโลเมตรเท่านั้น และห่างทางหลวง 1096 แม่ริมสะเมิง หรือ 3 แยกแม่ริมสะเมิงเพียง 5 กิโลเมตร เป็นสายท่องเที่ยวของอำเภอแม่ริม พื้นที่ตรงนี้เหมาะที่จะแบ่งขาย หรือว่าทำบ้านสวนบ้านพักต่างอากาศ หรือว่าซื้อเก็งกำไรนะครับ ผมถ่ายจากสถานที่จริง ตอนนี้ที่ผมถ่ายเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ บรรยากาศดีมากท้องฟ้าสวยงาม และมีวิวภูเขาล้อมรอบนะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนในพื้นที่ของที่ดินนะครับ ถมดินเรียบร้อยจากหน้าถนนลาดยางมาถึงด้านหลังสุดของพื้นที่ ถนนกว้างอยู่ที่ 6 เมตร สามารถที่จะดึงน้ำดึงไฟเข้ามาถึงด้านหลังที่ได้เลย บรรยากาศดีมาก ครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังที่ของส่งน้ำจะด้านทิศตะวันออก และด้านติดถนนลาดยางจะเป็นทิศตะวันตก และถนนดินเป็นถนนในพื้นที่ของที่ดินก็อยู่ด้านทิศเหนือ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นด้านทิศใต้นะครับ บรรยากาศโดยรวมจะประมาณนี้เลย ห่างตัวเมืองเชียงใหม่เพียง 24 กิโลเมตรเท่านั้น การเดินทางค่อนข้างสะดวก และตรงนี้ก็ยังอยู่ในพื้นที่นะครับ สำหรับท่านที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 088-805-3701 ID Line CM แล้วก็ 24 ตัวละ CM ฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับผม